สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี ยาม บ่ายหาโอ้ บ่แม่นบ่ายหาดอกเขาเอิ่นหาโมงแลง หาโมงแลงหลังจากที่กลับมาจากสวนหดผัก เหลียวเนาะค่ะเนาะ ก็มาเห็นแม่เสียว แล้วบอก ไปเอาของดีของหน่อเด้ออย่างหนึ่งพี่น้อง ของดีปีหนึ่ง มีเธอหนึ่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ก็ไปส่งยายมาแล้วแล้วไปตรวจสอบงานอยู่เฮือนลาว มอน ตาล โอ้ยแนมเห็นไกลๆ งามอารามแท้ อ๋อพอแล้ววะ พอแล้ววะขึ้นไปแล้วก็เอากระตาหอยไว้แล้วก็หูดเอาเลย โอ้ยเก็บได้บักแตงโม สุกย่างนี่ สุกย่าง มึงสิซีมึง <laughs> บักแตงโม เห็นอันใดก็แต่ซีบพี่น้อง <laughs> แตงโมหน่อยๆมันสิสุกเลย แตงโมนี่เพิ่น ไปสิไปร้อยกิน มันไปร้อยกินดอกไปเก็บอันที่มันเหลือ จากอันนี้เพิ่น จากไร่จากสวนเพิ่นแซ่บๆเลย บดแรงก็แซ่บ โอ้ยแม่บอกแตงโมเรียนเขาเขียวบอง เฮ็ดหยัง
กินผักปลอดสารพิษพี่น้อง
บักทัว นั่งเพิ่น มีแต่เพีย
กินหน่วยแก่มันกินในมันทั้งแซ่บ
นะ หวานกว่า
หวานอยู่แซ่บอยู่ ส่วนยังมันก็หยาบๆสิ
ผ่าขาดแล้ววะ วู้ มาหอดแล้ว
มาพี่น้อง
เบิ่งติล่ะ
เอามาเยอะนี่นะ
เบิ่งติล่ะ อุ้ยพี่น้องผักติ้ว
อุ้ยยอดก็งามยอดอ่อน
ดอกเต็มต้นเลยเบิ่งติล่ะอุ้ยสุดยอด้
โอ ย
ผักติ้วผักติ้ว
มดแดง
ซากุระฮะ เบิ่ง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 
ซากุระอีสาน
โอ้ ผักติ้วกำลังงามเลยพี่น้อง
โอ้ยขึ้นต้นไม้อีกแล้ว
ขี้พ่นสวัสดนี่เอาทางไต่ก่อนไปหยัง
โอ้ยนี่มันตูมอยู่บ่เอา ตูมเอาขาวๆโอ้ย
ตูมตัวมันแซ่บ บ่เอาตูมสิเอาบานติ เอาอีแม่
ขึ้นต้นไม้อีกแล้ว น้องแสนมักคือหยังนี่
น้องแสนมักหัวหน้าก็มัก
นะ เอาไปมื้อนั้นก็บ่คู่กันนี่สิว่าเอาไปฝากเพิ่น
เนาะช่วงนั้นเนาะ ช่วงได้กันใหม่ๆนะ
เอามาเอา ไปละ
เอาติละกะตา
เอามาติละมายืนให้ติละ อู้ยเก็บจังได๋สิเบิดนี่ เก็บฮอดมื้อเช้าก็บ่เบิดเด้นี่
อู้หลายแห้งงามงามงามค่อยขึ้นน้ำแน่
อย่าขึ้นมา มดแดงมันสิแตกหั่ง
บ่ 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 ค่อยสิขึ้นน้ำ ขึ้นน้ำแน่ โอ้ย เดี๋ยวเอาท่านผู้ชมขึ้นมาเบิ่งไกลๆดีกว่า เดี๋ยว มาขึ้น มาขึ้นนำกันพี่น้อง มาขึ้นนำกัน เบิ่งยอดไกลๆเลย ขึ้นมาแล้ว ยับให้ขึ้นนำแน่ ต้นอีหยังอะหยาบบ่
เอา
เดี๋ยว
เอา ความพยายามสูง หนีจากอีมน พูน พูน หม่องซ่องเขาให้ซ่องดอกผักติ้วพุ่น มาซ่องอีหยังอยู่นี่ มึง มันสินั่นหน่วย มันอยู่สูงนี่นี่
ไข่มดแดง
เก็บอยู่นี่แหละครับ หูดเอาเลยพี่น้อง นี่ หูดเอา หูดเอาเลย นั่น อุ้ย นั่นเป็นช่อ เป็นช่ออยู่
งามคักเลย
งามครับ
อุ้ย หลายคักพี่น้อง
ถ้าจำบ่ผิดนี่ อยู่ตลาดหนองแวง อยู่สารคามนี่ เขาขายเป็นจานเด้อพี่น้อง
เป็นจาน
เป็นจานครับ
จานดาวเทียมติ
ขายเป็นจาน จานละ ถ้าจำบ่ผิดก็จานละ 20 บาทนี่แหละ
โอ้ย อยู่แล้วแหละ
ถือว่าแพงนะครับ
แม่น จานละ 20 บาท จานก็จานหน่อยๆ ได้
แม่น
บ่แม่นจานเนี่ย โอ้ย มดแดงแตกละ เฮ้ย ค่อยๆ เนี่ย โอ้ เต็มเลยพี่น้อง อุ้ย
ตาเราบอกให้หักเอาเลย เพราะว่ามันสิได้ป่งใหม่
หูด หูด
ตอนฝน
หูด
หูดเอา หูดอยู่ เดี๋ยว
มอน มดแดง ตาล มน มน ขึ้นมาแล้วลูก เห็นบ่ พี่อยู่แล้วพี่ มนเอ้ย <laughs> มึง
โอ้ย บ่ฮู้จักว่าสิเก็บอันใดก่อน
งามค่ะ โอ้ย
มันหลาย
คือบ่โฟกัส โอ้ย หล่น วังหันนั่น โอ้ย หวี หวี เออ นี่ดิ อุ้ย งามคักพี่น้องเอ้ย
ให้พี่น้องมึงเนี่ย
อุ้ย เอา ปอน อันยอดผักติ้ว ผักติ้วเด้อค่ะ ผักติ้ว โอ้
เอาไปซุปใส่หยังสิแซ่บเอา
ซุปใส่ครก ซุปใส่ปาก
แม่นอยู่
โอ้ โอ้ยงามอีหลี โอ้ยสะอื่นสะอ่อนดิพี่น้องเอ้ย
งามคักอีหลีเด้
ใส่ตุ่มป่าคือซากุระเนาะ ใส่ตุ่มป่า เก็บเก็บเถาเก็บ
บอกพี่น้องแหน่บ่
โอ้ เหม็นเหม็นเหม็น
ได้ส่ง
เหม็น เอ้า
บ่ได้ส่งเด้อพี่น้อง
บ่ได้ส่งเด้อค่ะเด้อ
มันถ้าส่งมันย่านมันเป็นแนวใหม่ครับ
แมนมันสิเปื่อยสิเละไว้ เดี๋ยวหาบ่งยืนก่อน บ้านคักแล้วนี่
สิล้นเหรอตัวนี้ แก่คักแล้ว
เอาตู้ตุ้มตุ้มก็ได้มั้งหูดแล้วเลย โอ้ยเอียงเลยข่อย
บานก็แซ่บคือเก่า
โอ้ย
สมไม่ลอยคือเก่า
นะ
ยำมึงเปียงบ่เสีย
อยู่ทึ่งๆด้วยนี่ ขณะนี้เรากำลังถ่ายภาพจากโดรน อันนี้โหน เดี๋ยวสิซีบเบิ่งผักติ๋วให้เบิ่งซีบทุกอย่าง หอม
สมไม่ลอยแซ่บ
ก็คือกินใบอีล่มแหละ แต่ว่า อันนี้มันชุบได้โอ้ โอ้ โอ้ ลงก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ฮับลูก
โอ้ยจักสิเลือกเอาอันใด หลายเต็มไปหมด ตะวันคักเนาะ
เต็มต้นเลยพี่น้อง
มาเก็บเอาเด้อพี่น้องครับมันผู้ใดอยากได้ ต้องมาเก็บเอาเท่านั้นครับ
มาเก็บเอาเอง มาเอาเด้ออ้อยเริ่ม ทางกสิเบิ่งคลิปนี่ทางกสิอยากตีเนาะ เต็มเลยแหม่ ก็บ่ค่อยสูงปานใดดอก ว่าเขาว่าผักติ๋วงามันเหนียวอยู่แม่นบ่
เหนียว
หลายอย่าง
บ่ครับ
สิเอาพอเต็มตาอยู่บ่
บ่เอาไปพอได้กินนี่แหละครับมันหลายโพดกินบ่เบิดดอกเอาไปก็ได้
เวลามันบ้านแล้วมันห่วง แล้วมันเป็นหน่วยบ่มันเป็นจังได
จักเด้อบ่รู้จัก
เวลามันหลวงแล้ว คือว่ามันหลวงแล้วมันเป็นใบเป็นหยอด ก็บ่จักคือกันติบ่จักติ
ฮะ ดอกมันเหมิดนะ
เออคันดอกเบิดแล้ว
ดอกเบิดกับใบแล้วมันนี่
เอาบ่มีหน่วยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างดอกก่อนแล้วค่อยออกผลคือจังผักติ้ว
ก็สิเป็นหน่วยตัวคือ หน่วยแล้วมันนี่ก็เป็นใบแก่ได้แล้วมันนี่เต็มต้นเลยแล้วครับมันนี่ฝนตกลงมาผักติ้ว
นะ หลายอีหลีกำลังตุ้มกำลังบาน
เอ้ย บ่รู้ว่าสิเก็บอันไหนก่อนเลย พี่น้อง
บรรยากาศโอ้ หมู่บ้าน
ไปเอาพ่อได้อยู่ได้กินเนาะ
พ่อแล้วก็พ่อกันบ่นี่หลาย
เอาไปหลายย่านกินบ่เบิด
กันบ่อยากกินหลาย แม่น ก็บ่ค่อยกินปานใดดอก เอาถึงมาก็สิใส่ต้มปลาจังซี่มีเมนู ใส่ต้มปลาแล้วก็ซุป โอ้ยขี้กระตือค่อยห้องเสียงดังอ่อนอ่อน มา นี่สิหูดเอาตัวใดเอาตัวตูมขึ้นตัวบ้าน
นี่ผมสิหูดเอายอดมัน
โอ้ยหวีผมเรียบแต่มาขึ้นผักติ้ว
โอ้ยบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
ดีซะบ่ใส่เนกไท
บ่ซื้อไทยให้เนาะ
<laughs> ไปยืมของตาพ่นก็ได้ตัว
แต่พ่นมีไทยอยู่นะ
มีแล้วเราใส่หาบน้ำเนาะ
นะ
ตะกี้เออ
แต่พ่นผูกไทยหาบน้ำนะ โอ้สุดยอด
หาบน้ำแอวหวานคือหยังใส่เนกไท
แต่พ่นน่ะนะ
<laughs> หามน้ำหดผักหามน้ำใส่โอ่ง
ต้องผูกไทยด้วยเนาะ
เออ <laughs>
เออเอา
มา เบิ่งหลายๆปานใด ความจริงเต็มตุ่นอยู่พี่น้อง บ่เอาหลายดอกเอาแค่เท่าที่กิน เอาไปก็สิไปเน่าเบิ่งติล่ะ อุ้ยดอกงามอีหลี
พี่น้องอยากกินก็มาเก็บเอาเด้อพี่น้อง
มาเก็บเอาเด้อเหลือมเอ้ย อ้อย งามอีหลีเฮ้ยอยู่พนาโต ใช่ลงมาหลายๆปานใด หลายตือพ่อแล้วกินบ่เบิดได้นี่ เดี๋ยวสิย่างมาเบิ่งผักมิก มน นั่งแต่บองสีไข่ๆเจ้าของเนาะ โอ้นี่ได้ผักมิกโอ้เราบ่ค่อยได้ตัด ต้นมันใหญ่ น่ะ ผักเมกแก้วลาป้าหอม เนี่ย ยอดอ่อนผักมิก ไม่ได้หามาปลูกเพราะว่าเสาเจยมาแก้วมันหอม ผักมิกผักมิก งามงามงาม แมงภูมันมาตอบอีหยังวะ อุ้ยหอม พอแล้ว มือแต่ผักกินเลยพี่น้อง ผักตามฤดูกาล ผักเม็ก ต้นย่างใหญ่ เดี๋ยวเอาอีกหยอดก่อน งามๆ ไปพอแล้วไปเฮือนแล้วค่ะพี่น้อง เก็บตกให้เบิงมาเก็บผักติ๋ว ดอกผักติ๋ว นี่บอกเขาเอิ่นตะเวนพ่อภูมิภู สำนีเลยเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ แลนมนแลน